ขอไฟแบบถ่ายรูปสวยๆนะครับสัน ถ้าผับแนว อี ดี เอ็ม มันถ่ายรูปยากอยู่นะ
เออใส่ใส่เหนียวครับไทย
เพราะว่า
ตั้มเอา
เพราะว่าส่วนมากต้องเปิดแฟลชถ่ายเอาเพราะว่า
ใช่
ร้านอะไรอย่างเงี้ยมันเปิดแจ้งไม่ได้เพราะลูกค้าเขาจุกกันไงมันจะนี่
นั่น บอดต้องตรง
เอาจริงๆร้านฉันอะใครฉันจะบอกเลยว่าระบบไฟ จุกไอแสบตาได้แต่ว่าห้ามสว่างเพราะอะไรสว่างได้เฉพาะตอนเลิกเนาะ
เนียน
เพราะเขามาเราต้องแบบออกไปได้ไหมครับพี่น้อง บอสขอบคุณอยากจุกใช่มันเหมาะสำหรับคนมาจุกเด็กน้อยอยู่นี่เด็กน้อยผู้ชายหล่อๆพรีเมียมนายแบบ มีแต่นายแบบเด้อบอกไว้ก่อนค่อยเรียกมานะมีแต่นายแบบแบบอื้อ มีแต่เลือดเลือด มีแต่เลือดพี่น้องนายแบบแบบว่าแบบ แล้วร้านเราจะแบบว่าไฟแบบ อยู่ในโต๊ะมันจะแบบเป็นส่วนตัวเลยเป็นหลืบเป็นหลืบโต๊ะบีเนี่ยโต๊ะ วี ไอ พี คือเป็นโต๊ะบีเป็นช่องนี้ครับช่องหนึ่งสองสามสี่ มันจะเป็นช่องเป็นช่องเลยพี่น้องโต๊ะมันจะเป็นช่องเป็นช่องเลย ไอช่องสี่เหลี่ยมๆเนี่ยคืออะไรมันเป็นช่องโต๊ะ วี ไอ พี สำหรับลูกค้าแบบนั่งโต๊ะโซฟา นั่งโต๊ะโซฟาโซ่อย่างพี่น้อง <coughs> ขันป้าป้าขันป้า ขันป้าบ่ไปเท่าเลี้ยวย่านเข้าใจไว้ บ่ว่าดอกปะติวโอ้ย ปะติวกับมาเนี่ย เจสสิก้าบอกว่าจองโต๊ะ วี ไอ พี ค่ะตอนนี้สัน <laughs> เราจะคัดหนุ่มหล่อมาจากทั่วโลกเอ้ยทั่วประเทศนะครับบอกเลย บอกเลยว่า ฮักคอฮักคอ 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 <laughs> ไปจกแล้วเอฟกับบ้านนำมาทัน ขอบคุณพี่ป้าติ๋วนะครับป้าติ๋วที่มาทักทายเข้ามาทักทายนะครับขอบคุณป้าติ๋วที่เข้ามาไลฟ์สดด้วยเด้อสบายดีว่าป้าคิดฮอดคิดถึงคือเราด้วยป้าเอ้ยอันใดก็ได้คิดฮอดคือเก่าหันลา ไล่อันเก่าไว้แบบว่าไร นายแบบหนุ่มหล่อสไตล์จีนมีบอสข่อยสิไปจกว่าเฮ้ย มีทุกอย่างจ้า มีทุกอย่าง นี่คัดแล้วคัดอีกคัดใหม่บักคัก แต่ว่าเขาเรียกว่า ส่วนมากเราเน้นหน้าตาเราไม่เน้นขนาดเราเน้นหน้าตาแบบดีๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า คือเราก็ ยังไงล่ะเราก็เน้นแบบคุณภาพอะเนาะ มาที่นี่ยังไงก็ต้องกลับมาอีกอะเออแค่นั้นจบเราไม่ได้ครับเราไม่ได้ทำผับบาร์มาให้ลูกค้าเข้าครั้งเดียว เข้าสิบยี่สิบสามสิบร้อยครั้งเข้าทุกวันก็ยังเข้าได้ คิดดูว่า ตอนนี้มีคนมาสมัครเยอะมาก โทรมาแบบ ผมเคยเป็นนายแบบอยู่บนเรือครับผมเคยไปประเทศนั้นประเทศนี้ผมไม่ได้มาอยู่ฟินคลับ รีแพร์รอเลยพะนะอุ๊ย หยุด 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 เธออย่าพูดอย่างนี้ไม่ได้ เปิดมือไหนท่านหนึ่งเมษาครับหนึ่งเมษา เปิดหนึ่งเมษานะครับ หยุด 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 หนึ่งเมษา จำกัดอายุไหมคะยี่สิบปีขึ้นไปนะครับตามกฎหมายเลยนะครับร้านเราทำปฏิบัติตามกฎหมายร้านเราทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับเปิดหนึ่งเมษาอายุยี่สิบปีขึ้นไปนะครับเข้ามาได้เลย ดื่มเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งดื่มนะครับ
ซื้อใส่รถ
เริ่มต้นหนึ่ง สองร้อยห้าสิบนะครับ แพงดอกพี่น้องซื้อเหล็กอะไรก็หัน เริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาทต่อดื่มนะครับขึ้นไปโอ้หัวก็มาเถือกแต่ว่า
ไฟเจอ
หัวอะไรมาเถือกจัง
หมอลำ
หัวอะไรมาโถกจังวะ
ว่ามัน
หัวเถือกมาก
ไฟแกอยู่แล้ว
ทุกอย่างก็กี่กันนะ
แต่ว่า ต้องต้องใส่ต้องใส่
โอ้กล้องวงจรปิดยังวางอยู่
เมาดื่มบ่ดื่มแล้วชั่วโมง
กล้องติดใหม่กล้องต้องติดสุดท้าย
มันเป็นอย่างเงี้ยมันมันจะอันนี้ได้ไหมอ่ะมันต้อง
พอเปิดร้านพอโดนไฟแล้ว
เราจะถ่ายอยู่ข้างนอกไหมหรือยังไง
ข้างนอกเลยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
เราข้างนอกก็เลิศอยู่แต่ว่าข้างในมันยังเป็นแบบนี้จอ แอล อี ดี ยังอยู่นี่อยู่ อันนี้จอ แอล อี ดี เพราะในจอมือมืออีกสองมือ
เอาไฟอ่ะไฟไฟตรงโต๊ะบีมันเปลี่ยนสีได้ไหมมันเป็นสีเดียว
ไม่รู้เป็นแบบเนี้ย
อ๋อเป็นสีเดียว
เนี่ย อันอัน
แต่มันก็สีสวยอยู่
เออสวยอยู่มันก็จะเป็น
อ๋อ
อันนี้จะภาพจะสูงขึ้นมานิดนึง
แรงมาสองสามร้อยมาสู้แล้ว
ประมาณนี้
ดีไหมดิไม่ร้อนตลอดไม่มี
แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะถ่ายกันได้ปะ
ถ่ายล่างเหล็กมันนับเราถ่ายโรดถ่ายมันแล้วโรด
ไม่ดีมันก็ไม่ดี
มันเป็นจะไหนแน่น่ะซุ่มแบบว่า อ๋อในจุดโอเค
ก็เลิศอยู่นี่ไงอันนี้ถ้าเป็นห้องครัวก็ นี่ไงมันก็จะเป็นช่องเข้าไปในนี้ก็เข้ามาในนี้
อ๋อ เอ้าแสดงว่าเรา
จะสองวัน
เราก็ต้องซื้อพวกเครื่องอะไรใช่ไหม
มันจะสองวันไม่ได้
มีคอมอะไรไหมล่ะ
ถ้ามันมีแค่มันเนี่ยเนี่ย
มันก็จะอยู่ในนี้เป็นห้อง
เปิดเป็นมาผมเนี่ย
งานเร่งงานเร่ง
งานเร่ง งานเร่ง
มีมี
ว่าตาเป้าบอกว่าไปนิดเดียวมาเร่งไปนิดเดียว เราก็ต้องบอกมันเยอะๆอย่างนี้
มีก็เป็นเสียงห้องวิธีนี้
เดียว มันก็จะไม่มาทำให้
มันมีห้องพักผ่อน
เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู
เปิดไฟให้ดูหน่อยพี่หนุ่ม
น้องโกกีอยากเห็นครัว
หมายถึงว่าเขาฟังว่าแบบว่าแบบแบบสตาฟอย่างสิเมียแบบเด็ก
อ๋อมีมี
เด็กที่เขาพักผ่อน
มีเป็นห้องแต่งตัว ฉันทำฉันทำขึ้นมาใหม่เลยฉันสร้างขึ้นมาใหม่เลยห้องแต่งตัว
เออเพราะมันต้องมีที่อยู่ดิ
แมนมีอยู่เป็นห้อง
แล้วมันอยู่กันยังไงอะอยู่ครบคนยี่สิบคนมันแออัดป่ะนะ
อันนี้เป็นห้องครัว
ทำไมครัวเวอร์จัง
เวอร์
ใหญ่มาก
ครัวแบบว่าเหมือนกับจะเปิดรีสอร์ท
นึกว่าสิทอดแต่ นึกว่าสิทอดแต่อันนี้ก่อนเป็นว่าครัวคือจังจะเป็นครัวอิตาลีเลย
รีสอร์ท รีสอร์ทจ้ะ
ใหญ่มาก เตาเตาทอดแค่หมูเลย
มี hot air นะจ๊ะ
เออห้องครัวเวอร์มาก
แต่ว่าห้องมันเปิดไม่ได้เขาล็อกอยู่ใช่ไหม
อะไรครับ
ห้องมันห้องแต่งตัวเขาล็อกใช่ไหม
แม่นครับเพราะว่าเขาเอาอ่อนซุ่มเหมือนโฟมสีเฮดอันเบาะนั่นยูหันรถ
อืม
ครับเขาเลยล็อกไป
ใช่
เราห้องแต่งตัวจะเสร็จทันไหมนะ
ห้องแต่งตัวมันมันแล้วเหรอดิ
มันแนวเลยดิ
แค่ซื้อตัวมาตั้งแล้วก็แล้วเลยกระจกติดแล้วเลย
อีพวกตัวไฟปิงปองอะเหรอ
ไม่รู้ว่าต้องต้องต้องมาดูว่าจะแบบไหนเพราะมันมีเยอะอยู่
เอาพี่เดี่ยวถ้าเป็นห้องแต่งตัวมันก็ต้องเป็นตัวไฟปิงปองไหม เออมันค่อยแต่งตัวง่ายแหม
ก็เป็นอะไรอย่างนั้นแหละประมาณนั้นแหละ
มันมันมีอยู่แล้วไอ้ที่ไฟเป็นปิงปองที่เป็นอยู่อยู่ข้างขอบกระจกใช่ไหมเขาเห็นไปทาแล้วนี่
เออ เขามีแล้วเขามีไว้แล้ว
แต่มันก็กับเผื่อมีศิลปินมาลงไง
ใช่
ใช่ ศิลปินมาโลกเนี่ยก็แอบอยู่ก็แอบแอบแอบ
หมอกับการแต่งน้ำลา
แอบ
แอบว่าไม่มองอยู่
ศิลป ศิลปินศิลปินมาโลกเนี่ยคือมาถึงแล้วขึ้นเลยนะไม่ใช่ว่ามานั่งรอนะ ไม่มีไม่มีให้อยู่นะ
เอาเหรอ อ๋อโอเค
รับเชิญมาก็คือมาหอหลักกระลองเลยเมีย
แล่นขึ้นเลย
อ๋อแรกพี่จะรอตู้ขึ้นเลยบอก
แม่น
เหมือนไปอีสานลำสินะ
แต่ว่าต้องการ
เออแค่นี้ละแล้วท้ายไปบุ้ง
แล้วต้องการที่ให้หนาไว้เขาย่ำเขามาอีกนะ
เขา
แม่นแล้วก็ย่างเขามามองหน้ามันปึ๊ดขึ้นมาอีกขึ้นหาเลย นั่นน่ะ
ก็ลำบากอยู่แล้วก็อดเอา
ไม่เป็นเรื่องปกติ
ศิลปินต้องมานั่นเลย
หลายที่ก็เป็นแบบนี้
ส่วนมากถ้าเป็น
เห็นบ่อนอีสานยังเห็นแต่ยางพาคนตรงยางขึ้นหาน
ใช่ไปก็ไปเยอะมั้ง
ไป
พาคนออกไปเลย
เมียนพาขึ้นไปเลยจ้าเพราะต้องเซอร์ไพรส์กันยางพาเลย
ตื่นเต้นกับกลุ่มปิด อี พี นี้
เชื่อมเชื่อมจอ
บอกเลยว่า
หน้าที่เขาเหลือแค่เชื่อมโคมจอเหล็กแค่นี้
ใช่
ก็เสร็จเขาก็มูฟ ก็เหลือแค่สี
ขอนแก่นแค่ปากซอยไม่เซ็ตผมคงหล่อมากปากข้างๆ
แค่ไหนก็ เฉลี่ยตรงนี้ ก็จบแล้วก็คงไม่นาน
ถึงว่าสิ
แล้วทีนี้ประมาณที่พี่แม่งทำงานช่วงบ่าย อยู่ที่อยู่อยู่ข้างแล้ว
นั่นแหละ ประมาณ
สตรอเบอรี่
อ่าเที่ยงตื่นกินข้าว
จำเป็นแต่อย่าลืมนะรีบไปซื้อแคมป์กันนะเพราะมันมันมันค่อนข้างเส้นนั้นที่พี่ว่ามันติดจริงๆเวลา
เราตลาดตุ้มตัน
ใช่ถ้าถ้าสี่สามสี่โมงเย็นเนี่ยเรียบร้อยถ้าจะไปจริงถ้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะ
เฮ้ยพอดีจะไปโทรมาจอด
ไม่จุดจุดแป๊บ แก๊ปเขาใส่
อ๋อใครเอ่ยพะนะ
ถ้าซื้อเยอะ
สปอยกลุ่มปิดหน่อยจ้า เปิดวาร์ปหนุ่มๆหน่อย วันที่ หนุ่มๆวาร์ปออกวันที่
ไม่ถ้าถ้าโครงมันเป็นโครง
วันที่เก้าครับ
โครงวงกลม
เก้าเปิดตัวเยอะอยู่นะ วันที่เก้าคือแบบเหมือนรวมเจ้าชายอ่ะ เออ วันที่เก้าเหมือนรวมเจ้าชาย รวมตัวเจ้าชายอ่ะ
จะออกแบบโครงสร้างเสร็จ
วันที่เก้าเหมือนรวมตัวเจ้าชายเลยนะฮะ นอนตอนไหนเธอ เรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ทำงานวันนี้วันนี้ว่างก็เลยมีโอกาสได้มาแวะดู ร้านสักนิด เตรียมตัว
โอ้ยเรียนไป
งือ ยังมาเงืออยู่นี่ชอบประกอบเลย
อ่า
เอฟเสื้อตัวที่ใส่ไปขอบคุณนะครับ
เชียงชื่อเชียงอะไร ตู้ตู้มี
หนึ่งเมษาครับเปิดหนึ่งเมษานะครับ
ไม่มีเมนเดิมเมนเดิมมันคือตัวไหน
เมนเดิมมันอยู่นู่นเลย
ที่จอดรถกว้างไหมโอ้กว้างมาก ที่จอดรถกว้างมาก มองจอดกว้างแห้งพี่น้อง มองจอดกว้างแห้ง วินมากทางออกคือวิน ไม่รู้ว่าเวลาออกเข้ามันเป็นวินหรือทางออกออก ถ้าวันเขาทางข่อยเป็นวินวิน ข่อยวินหัวตอนทางเขาทางออกนี่แหละพี่น้อง ถ้าเราข่อยดิสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ นี่ แสงไฟมีผลต่อการบิงเบียน แค่เฉพาะทางเข้าทางออกแต่ข้างในคือเลิศ อ่ะใครสมัครงานมา ใครจะสมัครงานมา เบอร์โทร คือมีเก้าตัว ก็มีเก้าตัวนี่แหละใช้มีกี่ตัว เบอร์ตัวเบอร์โทรก็มีเก้าตัวนี่แหละไม่ใช่ตัว เอ้าเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เออว่ะมันหายไปเบอร์จริงๆด้วย ใส่เบอร์ผิดปะเนี่ย ทำไมเบอร์ครัวมันมีเก้าตัวจ๊ะเบอร์ศูนย์เก้าแปด ตรวจสอบให้บอสหน่อยจ้า อากาศดีดีพี่น้องที่จอดรถก็กว้างนะครับที่จอดรถจะกว้างมากที่จอดรถจะกว้างถึงนู่นเลย จอดยาวถือถึงห้างเราอยู่ร้านเราอยู่ใกล้ห้างนะครับ ร้านข่อยที่อยู่ใกล้ห้างพี่น้องอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้านะครับ รถสามารถจอดเรียงอย่างนี้ได้เลยรถเราจะจอดรถจะจอดเรียงไปพุ่นเลยเรียงอู้พุ่นนะพี่น้อง รถจอดแบบสบายพุ่นสบายหูสบายตาเลยล่ะจอดเข้าไปนู่นเลยล่ะรถเนี่ย รถคือจอดถึงนี่เลย จอดยาวไปถึงห้าง ห้าง จี โอ บอกห้างอย่างห้างไงอันนี้มันเป็นห้างขาย อาหารสด เป็นห้างขายอาหารสดอุ้ยอากาศดีมากพี่หนุ่ม โอ้ เนี่ยจอดไปเลยจอดไปพูนเรามองจอด จอดไปพูนนะ อยู่ส่วนในของขอนแก่นนะครับอยู่นี่เลยเส้นตะวันแดงเลยมันนี่มาอะไรมันเงียบจังวะเนี่ย มื่อไหร่มันอย่าง คือเป็นมิสมิตะวันตะวันแดงคนเดือดแตกสด
วันนี้มันพูดอยู่ ไม่เงียบนะอันนี้มันโอ้มันตีหนึ่งเหรอเนาะ บาร์ปกติเนี่ย
จอดไปเลยนั่นอันนั้นตะวันแดง ตะวันแดงนะครับ อันนี้คือตะวันแดงนะจ๊ะ ที่เห็นอยู่คือตะวันแดงมหาสนนะจ๊ะ ตะวันแดงคนเยอะมากจ้า
ต้น วัดผมว่า เราต้องได้เสริมไฟข้างหน้าแน่ๆเลย
มันคือมันบ่
ไม่งั้นมันต้องมันต้องดุกว่านี้ต้องสาดเขาไปกว่านี้
สาจากร้านบ่ด้วยสาจากไหน
สาดเขาหนาลาด
แต่บางทีร้านอะไรเงี้ย <laughs> มันจะอาสวาไม่ได้นะเข้าออก
เข้าใจครับเพราะว่า
นึกออกไหมมันจะอกโฉงมากไม่เท่าไหร่เหมือนร้านอื่น
ใช่
ถ้าเราสว่างสวัยมันก็อาจจะ แต่ว่าถ้าเขาเขาก็มาตามรีวิวเดี๋ยวพี่หนุ่มถ้าเราสว่างมากมันก็
ถ้าถ้า ถ้าถ้าในความรู้สึกนะผมอยากสาดตรงข้างหน้าแต่เข้ามาฟินครับขึ้นมากมันต้องมีไฟที่ส่องกลับขึ้นอีก
เออ
มันจะสวย มันขาดแค่ตรงไฟ ส่องไหน
มอตะวันแดงแวะตะวันแดงสบอละที
ข้างล่าง <laughs> เพื่อสีหอด
แต่มืออื่นแต่มืออื่นตั้งแต่เช้าพี่น้อง
เช้าเช้า
เมาแล้วมีห้องพักไหม
มี
นี่ไงตรงไปนี่
รีสอร์ทแถวนี้บ่อึด
บี ทู นี่ดิอยู่นี่ดิ
มีทู่อยู่ข้างๆครับ
ตรงข้ามตะวันแดง
บ่แพงพอ
นั้นตะวันแดงไม่มีนะตะวันไม่มีนะบอกก่อนเข้าไปคือเต็ม ฟังคือจะมันมีตะวันมันเขามันบ่มีเต็มพี่น้อง
นี่แค่โรงแรมใหญ่ก็อยู่ข้างๆเราอีกก็มี
สว่างมากไม่ดีเดี๋ยวผัวเห็นตาพี่โนม
บอบอหมายถึงข้างนอกมันข้างใน ข้างข้างนอกเลยนะ
ข้างนอกกันสำหรับฉันก็ได้อยู่ เพราะว่าย่ามสวนกันครับ
<laughs>
กัน
อ๋อ
อาจจะพอเห็นกันก็แล้วไปสิเม
ฉันไม่อยากเห็นเธออย่างนี้เนาะ
ฉันไม่อยากเห็นเธอค่ะฉันมาเที่ยวบาร์โฮสฉันไม่อยากเห็นเธอค่ะ
<laughs>
เธอจะไปสอบผัวฉันว่าฉันมาเที่ยวผู้ชาย อุ้ยกำลังสั่นอุ้ย
รู้ไหมข้างๆสรุปเป็นอะไร
อะไร
เป็นโบสถ์เลยนี่ จริง
หรอ
ผมเพิ่งรู้ผมถามแกวันนั้น ผมเห็นเขาจะมาอย่างเลยมา
เออเขาจะมาเรียก
มาหลอกมาสวด
โอ
มาสวด้มนต์ เป็นโบสถ์คริสต์ เออ
คือเราขึ้นมาเปิดเพราะว่าเปิดบึมบัมสุราเมียมาชาอยู่ขังเลย
ไม่เกี่ยว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถือเรื่องนี้เรื่องข้าง
แล้วเขาแล้วเขาไม่ได้กลางคืนกันเลยถ้าเขากลางวัน อันนี้ก็เป็นเด็กน้อย เด็กและศาสนา
ใช่
และราคาอยู่ตรงนี้จ้ะ สู่มหัวลานแต่สู่แต่ผมโทษนี่โอ้ เมื่อยนะผมฉัน ทำเป็นไฟหมุน